PSUIC มาเล่าเข้าใจง่ายหลายกระแส
หากพูดถึงโรคร้ายที่รู้จักกันโรคมะเร็งคงเป็นลำดับต้นๆนะคะที่เรานึกถึงด้วยข้อมูลจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติกรมการแพทย์ที่เปิดเผยสถานการณ์เกี่ยวกับโรคมะเร็งในประเทศไทยนะคะพบว่าในแต่ละปีเรามีผู้ป่วยคนไทยที่เป็นโรคมะเร็งรายใหม่สูงถึงวันละ381คนค่ะโดยคิดเป็นนะคะ 139,206 คนต่อปีเลยทีเดียวและในจำนวนนี้มีผู้ที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งนะคะวันละประมาณ230คนค่ะจะเห็นได้ว่ามีสถิติของผู้ป่วยโรคมะเร็งนะคะรายใหม่ยังเพิ่มสูงขึ้นทุกๆปีโดยสาเหตุก็หลากหลายปัจจัยนะคะทั้งภายในอย่างพันธุกรรมหรือปัจจัยภายนอกนะคะอย่างเรื่องของการบริโภคอาหารการกินอย่างเรื่องอาหารการกิน You are what you eat นั่นเองนะคะจากสถิติของสถาบันวิจัยมะเร็งแห่งโลกพบนะคะว่ากว่า50%ของผู้ป่วยมะเร็งเกิดจากพฤติกรรมการกินที่ไม่ถูกต้อง แล้วอาหารประเภทไหนบ้างที่เป็นปัจจัยทำให้เซลล์มะเร็งเติบโตก็คือประเภทอาหารไขมันสูงอาหารประเภทแปรรูปอาหารที่มีโซเดียมสูงเป็นต้นค่ะอีกสาเหตุหนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญนั่นก็คือสภาพแวดล้อมค่ะอย่างเช่นมลพิษทางอากาศจากท่อไอเสียรถยนต์ แสงแดดที่มีรังสีอัลตราไวโอเลตควันบุหรี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เป็นการกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งเพราะว่าเมื่อร่างกายของเรานะคะได้พบกับมลพิษทางอากาศแบบนี้อยู่เป็นประจำและก็อย่างต่อเนื่องเป็นอย่างยาวนาน เมื่อร่างกายของเรานะคะพบกับมลพิษทางอากาศอยู่เป็นประจำและต่อเนื่องอย่างยาวนานก็จะทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับปอดและระบบทางเดินหายใจค่ะนำไปสู่การพัฒนาไปสู่มะเร็งปอดในที่สุดนั่นเองไหนจะพฤติกรรมอื่นๆอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่การดื่มแอลกอฮอล์รวมไปถึงการขาดการออกกำลังกายหรือแม้กระทั่งอายุก็เป็นความเสี่ยงด้วยนะคะที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งค่ะแต่ด้วยการพัฒนาและเทคโนโลยีทางการแพทย์ในปัจจุบันนี้นะคะก็ได้พัฒนาอยู่เรื่อยๆก็จะเป็นผลดีต่อผู้ป่วยมะเร็งค่ะเพราะว่ามีวิธีการรักษาที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดรังสีบำบัดเคมีบำบัดภูมิคุ้มกันบำบัดการรักษาแบบมุ่งเป้าการรักษาแบบประคับประคองค่ะในวันนี้เองค่ะ PSUIC ได้นำข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องภูมิคุ้มกันบำบัดร่วมกำจัดมะเร็งที่ทางโรงพยาบาลสงขลานครินทร์เองนะคะได้นำมาเป็นหนึ่งในกระบวนการรักษาผู้ป่วยมะเร็งโดยการให้สัมภาษณ์จากผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิรวดีสถิตเรืองศักดิ์หัวหน้าหน่วยมะเร็งคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในรายการแลบ้านแลเมืองค่ะโดยวิธีดังกล่าวนั้นนะคะอาจารย์กล่าวเอาไว้ว่าเป็นแนวทางการรักษามะเร็งที่ใช้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายในการกำจัดเซลล์มะเร็งโดยสามารถกระตุ้นและเสริมสร้างประสิทธิภาพของภูมิคุ้มกันให้สามารถจดจำและโจมตีเซลล์มะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ภูมิคุ้มกันบำบัดค่ะที่นำมาใช้ในการรักษามะเร็งนี้นะคะภูมิคุ้มกันบำบัดที่นำมาใช้ในการรักษามะเร็งนี้นะคะใช้ไปกับหลายเคสแล้วค่ะได้ผลดีอีกด้วยค่ะถึงแม้ว่าการรักษามะเร็งด้วยภูมิคุ้มกันบำบัดนี้นะคะจะมีผลข้างเคียงหรือว่าอาการไม่พึงประสงค์เล็กน้อยก็จะพบได้อย่างเช่นมีไข้ท้องเสียคลื่นไส้ปวดหัวนะคะซึ่งผลข้างเคียงดังกล่าวจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับค่ะหลังจากการได้รับการรักษาจากครั้งแรกนะคะแต่ว่าอาจจะมีบางคนที่มีอาการรุนแรงก็ต้องเฝ้าระวังเฝ้าสังเกตตามอาการแต่ละคนไปค่ะอย่างไรก็ตามค่ะแพทย์นะคะจะต้องอาศัยปัจจัยอื่นๆประกอบด้วยนะคะดังนั้นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะเกี่ยวกับโรคมะเร็งก็จะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดได้รับความร่วมมือจากญาติและก็ผู้ป่วยในการรักษามะเร็งร่วมด้วยนะคะ
ทีนี้ก็ต้องย้อนกลับไปเนาะว่าทำไมบางคนเป็นมะเร็งทำไมบางคนถึงเป็นมะเร็ง
ค่ะ ค่ะ
บางคนไม่เป็นบางคนก็เป็นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเขาก็เชื่อว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยมันเป็นเพราะว่าภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยค่ะมันทำงานได้ไม่ดีนักนะคะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นในสมัยที่เรามีการแพร่กระจายแพร่ระบาดของการติดเชื้อใช่ไหมคะบางคนก็มีการติดเชื้อแต่บางคนก็ไม่เป็นอะไรเลยใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็คือหลักการคล้ายๆกันก็คือว่าภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเนี่ยมีหน้าที่ในการตรวจจับสิ่งแปลกปลอมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดเชื้อหรือแม้แต่พวกเซลล์มะเร็งต่างๆที่มันผิดปกติไปจากร่างกาย
อืม
ถ้าหากว่าเซลล์ภูมิคุ้มกันร่างกายเราปกติเนี่ยเราควรจะตรวจสอบได้ว่าสิ่งนี้ผิดปกติไม่ใช่ของร่างกายเราแล้วก็กำจัดออกไปได้นะคะดังนั้นเนี่ยในคนปกติก็เลยจะไม่เป็นมะเร็ง
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่ามันมีความผิดปกติของการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันดังกล่าวที่ทำให้การตรวจจับหรือว่าการทำลายตัวของเซลล์มะเร็งเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ดีหรือว่ามันไม่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยมะเร็งก็จะเจริญเติบโตในร่างกายมันก็เลยเป็นที่มาของการที่เราจะให้ยาเพื่อที่จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันเหล่านี้ค่ะเพื่อให้เม็ดเลือดของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นในการที่จะไปตรวจจับรวมไปถึงการกำจัดมะเร็งออกจากร่างกายด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยก็คือโดนพัฒนามาตั้งแต่มาพร้อมเราตั้งแต่เกิดอะค่ะดังนั้นเนี่ยภูมิคุ้มกันที่เป็นเม็ดเลือดของเราเนี่ย
อืม อืม
จะรู้ว่าเซลล์เนี้ยเป็นของร่างกายเราเอง แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เซลล์นั้นในร่างกายเราที่ผิดปกติเราเป็นมะเร็งอะค่ะมันจะมีความผิดปกติบางอย่างที่ทำให้เซลล์เม็ดเลือดของร่างกายเราเนี่ยตรวจจับได้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งแปลกปลอมของร่างกายแล้วก็กำจัดออกไปตั้งแต่แรกอะค่ะดังนั้นเนี่ยมะเร็งก็เลยไม่เกิดขึ้น
อืม อืม อืม
แต่ถ้าหากว่าการตรวจจับหรือแม้แต่การทำลายก็ตามมันเกิดความบกพร่องความผิดปกติก็จะทำให้มะเร็งเนี่ยเจริญเติบโตแล้วก็แพร่กระจายแล้วก็ลุกลามได้ในที่สุด
อ๋อ
จริงๆก็คงจะต้องเริ่มจากการที่จะต้องตรวจก่อนว่าผู้ป่วยหรือว่าชิ้นเนื้อมะเร็งของผู้ป่วยคนนั้นนะคะมีความเหมาะสมที่จะรักษาด้วยเซลล์ภูมิคุ้มกันบำบัดหรือเปล่าเพราะก็ต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยแม้ว่ายาภูมิคุ้มกันบำบัดอะค่ะมีหลายชนิด
ค่ะ อืม อืม
มีหลายบริษัทแล้วก็มีข้อบ่งชี้ในการรักษาในหลายมะเร็งนะคะยกตัวอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปอดมะเร็งลำไส้มะเร็งเต้านม
อืม ค่ะ
หรือแม้แต่ในมะเร็งเม็ดเลือดบางชนิดก็ตาม
ค่ะ
แต่ว่า ยังไม่ได้รักษาได้สำหรับทุกคน ดังนั้นเนี่ยคำแนะนำก็คือจะจำเป็นจะต้องมีการตรวจเรื่องของชิ้นเนื้อมะเร็งนั้นก่อนว่ามีโอกาสที่จะตอบสนองกับ
ค่ะ
ตัวของยาภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยค่ะได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะคะ
อา อ๋อ
อันดับที่2ก็คือจะดูเรื่องของชนิดของมะเร็งแล้วก็ระยะของมะเร็งด้วยว่ามีข้อบ่งชี้ของการใช้ยานั้นหรือเปล่านะคะ ลำดับถัดไปก็คงจะดูเรื่องของผู้ป่วยนะคะว่ามีข้อห้ามในการใช้ยาหรือเปล่านะคะเช่นเป็นคนไข้กลุ่มที่ได้ยาเรื่องของการรักษาเช่นพวกยากดภูมินะคะยากลุ่มของสเตียรอยด์อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นข้อห้ามของการใช้ยากลุ่มของยาภูมิคุ้มกันบำบัดค่ะ
อืม อืม
จริงๆต้องบอกว่าค่อนข้างหลากหลายนะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยถึงแม้จะบอกว่าเป็นยากลุ่มใหม่ในปัจจุบันแต่ข้อมูลเราก็มีน่าจะราวๆสัก10
ค่ะ
ปีแล้วค่ะ ก็ยากลุ่มที่ใช้มานานนะคะก็จะเป็นเช่นมะเร็งเซลล์มะเร็งเม็ดสีนะคะ
อืม
ที่เป็นที่ผิวหนังเนาะหรือว่ากลุ่มของมะเร็งเซลล์ไตนะคะที่ข้อมูลก็น่าจะยาวนานกว่าเพื่อน
อืม
นอกจากนั้นก็อย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ค่ะก็จะเป็นมะเร็งที่เราเจอกันบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปอดนะคะมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะตัวของมะเร็งเต้านมก็มีข้อบ่งชี้ในการใช้ยากลุ่มของภูมิคุ้มกันบำบัดเช่นเดียวกันนะคะ
อืม อืม
ส่วนถามว่าใช้ในระยะไหนได้บ้างอันนี้ต้องบอกว่ามันค่อนข้างกว้างก็คือขึ้นอยู่กับชนิดของมะเร็งด้วย ในบางชนิดของมะเร็งเนี่ยก็คืออาจจะใช้ในระยะที่เป็นลุกลามแพร่กระจายไปแล้ว แต่ในบางโรคเนี่ยค่ะอาจจะใช้ตั้งแต่ระยะก่อนผ่าตัดหรือหลังผ่าตัดเลยก็ได้ค่ะมันก็จะมีความแตกต่างกันในรายละเอียดนิดนึงค่ะ
อืม อ๋อ
แต่ก็ต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยก็มีข้อบ่งชี้ใช้ในหลายชนิดของมะเร็งแล้วก็ในหลายระดับของโรคด้วยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าในปัจจุบันนะคะก็คำแนะนำก็คือที่หนึ่งก็คือเราจะดูจากชนิดของมะเร็งกับระยะของมะเร็งก่อนว่ามีข้อมูลในการรักษาด้วยยากลุ่มของภูมิคุ้มกันบำบัดไหมนะคะ
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ลำดับถัดไปเราก็จะพยายามเลือกคนไข้โดยการที่จะตรวจชิ้นเนื้อค่ะที่เป็นเซลล์มะเร็งที่ได้รับการตรวจอยู่แล้วนะคะในการรักษาปกตินะคะก็จะมีการตรวจชิ้นเนื้อเนี่ยเพื่อส่งย้อมเพิ่มเติมเพื่อที่จะตรวจดูว่าผู้ป่วยเนี่ยจะมีโอกาสตอบสนองต่อยากลุ่มของภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ที่สำคัญก็อย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ก็คือว่าจะต้องเป็นคนที่ไม่มีข้อห้ามต่อการใช้ยาค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยระบบยาของที่ว่าเป็นยาภูมิคุ้มกันบำบัดที่เราใช้ในปัจจุบันค่ะมันเหมือนเป็นระบบของการปลดล็อกมากกว่าค่ะปลดล็อก
ค่ะ อ๋อค่ะ
ความหมายก็คือว่าเราเนี่ยค่ะมีเซลล์เม็ดเลือดในร่างกายอยู่แล้วที่เป็นเม็ดเลือดขาวที่คอยตอบสนองแล้วก็กำจัดสิ่งแปลกปลอมออกจากร่างกายนะคะซึ่งในที่นี้ก็คือเซลล์มะเร็งนะคะเซลล์มะเร็งเนี่ยเป็นเซลล์ที่แปลกปลอมนะคะ
อืม ค่ะ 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 อืม
ทีนี้เนี่ยเรามีความรู้ว่าการที่เซลล์มะเร็งมาหลุดรอดเนี่ยก็คืออาจจะเป็นเพราะภูมิคุ้มกันของคนไข้อาจจะไม่แข็งแรงหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเซลล์มะเร็งอะค่ะมันมีกลไกบางอย่างที่ทำให้ เซลล์เม็ดเลือดเนี่ยพอมาจับปุ๊บก็
อืม
เซลล์เม็ดเลือดมันไม่ทำงานก็เป็นไปได้เหมือนกัน
อ
ดังนั้นเราก็เลยเหมือนไปเปิดสวิตช์มันนะคะจากเดิมที่เซลล์เม็ดเลือดเราเนี่ยไม่สามารถทำงานได้ก็ไปปลดล็อกทำให้เซลล์เม็ดเลือดเนี่ย
ืม
สามารถที่จะทำงานได้แข็งแรงขึ้นแล้วก็มาทำงานมากำจัดตัวของเซลล์มะเร็งนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดนึกภาพง่ายๆเนี่ยกลไกที่พูดเนี่ยค่ะมันจะเหมือนกลไกการกำจัดตัวของเซลล์ปีกแปลกปลอมหรือว่าพวกเซลล์ติดเชื้ออย่างนั้นมากกว่าค่ะจะไม่เหมือนตัวที่กลไกของที่เกิดจากการอดอาหารค่ะคนละวิธีกันค่ะ
อ๋อ
เป้าหมายหลักก็คงจะเป็นการที่อยากจะให้ผู้ฟังอะค่ะหรือว่าผู้ที่เข้ามาร่วมงานนะคะได้รู้ว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีการรักษามะเร็งที่พัฒนาไปเยอะขึ้นนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าคือผู้ฟังนั้นอาจจะเป็นตัวคนไข้เองหรือว่าอาจจะเป็น คนที่มีญาตินะคะเป็นผู้ป่วยนะคะก็อาจจะได้แบบมีความรู้มากขึ้นในการที่รู้จักแนวทางการรักษาใหม่ๆที่จะทำให้คนไข้เข้าถึงการรักษาหรือว่ารับรู้วิธีการรักษาเนี่ยได้หลากหลายมากขึ้นนะคะ
อืม
ก็ปกติเนี่ยเราจะจัดกิจกรรมทุกปีค่ะแต่ว่าก็จะจัดหมุนเวียนกันไปค่ะมะเร็งเต้านมบ้างมะเร็งตับบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แต่ปีนี้เนี่ยเราก็จะเน้นธีมว่าไม่ได้ระบุเฉพาะจำนวนของชนิดของมะเร็งแต่ว่าระบุเป็นเรื่องของการใช้ยาเพราะว่ายาเนี่ยมันมีข้อบ่งชี้ที่หลากหลายนะคะดังนั้นเนี่ย ผู้ฟังหรือว่าญาติของผู้ฟังที่มีเป็นมะเร็งหลากหลายชนิดค่ะก็สามารถเข้ามาฟังด้วยกันได้นะคะเพราะอย่างที่กล่าวไปว่าในปัจจุบันเนี่ยยาภูมิคุ้มกันบำบัดก็มีข้อบ่งชี้ในการรักษามะเร็งเนี่ยหลากหลายชนิดค่ะจริงๆก็ต้องบอกว่าในมาตรฐานในการรักษามะเร็งในปัจจุบันเนี่ยยาภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยเป็นหนึ่งในมาตรฐานในการรักษาในโรคมะเร็งหลายๆโรคค่ะซึ่งทางของทีมมะเร็งวิทยาโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ก็จะมีประสบการณ์ในการใช้ยาตัวนี้มาก็หลายปีแล้วค่ะแล้วก็เราก็มียาให้เลือกใช้ได้หลายตัวก็ จะได้มีประสบการณ์แลกเปลี่ยนระหว่างอาจารย์แพทย์แต่ละท่านด้วยค่ะจริงๆต้องบอกโดยภาพรวมว่ายาภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยผลข้างเคียงจะน้อยกว่ายาเคมีบำบัดหรือคีโมที่เราคุ้นเคยกันนะคะนะ
อืม ค่ะค่ะ
ก็คือน้อยกว่านะคะก็อุบัติการณ์ในการเกิดเนี่ยโอกาสเกิดก็น้อยกว่าแล้วก็ความรุนแรงก็คือน้อยกว่าด้วยแต่ถามว่าให้แล้วมีโอกาสเกิดผลข้างเคียงไหมก็มีได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตอนที่ให้ยาค่ะก็อาจจะมีบางคนอาจจะมีอาการหนาวสั่นอะไรเงี้ยได้นะคะซึ่งพี่พยาบาลเขาก็จะติดตามอาการใกล้ชิดแล้วก็อาจจะมีการให้ยาแก้แพ้นะคะก็สามารถให้ยาได้จนครบ
อืม ค่ะ
ส่วนผลข้างเคียงที่เจอบ่อยจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องของผิวค่ะก็จะเป็นเรื่องของผิวแห้งนะคะบางคนก็จะผิวแห้งมีผื่นได้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็
อ๋อ
อันอื่นๆก็จะเป็นเรื่องของการติดตามค่าเลือดนะคะเช่นค่าเลือดมีค่าตับที่สูงขึ้น มีค่าไทรอยด์ทำงานผิดปกตินะคะ
อืม อือฮึ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งอาการจะค่อนข้างหลากหลายแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเจอต้องบอกว่าจะเจอไม่มากแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเจอในระดับที่ไม่รุนแรงอะค่ะก็คือรักษาแบบอาจจะมีการปรับยาให้ยาเพื่อลดอาการ
ค่ะ ค่ะ
บรรเทาอาการอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันยาภูมิคุ้มกันบำบัดก็อาจจะมีข้อบ่งชี้ทั้งที่ใช้เป็นยาเดี่ยวก็คือใช้ยาเป็นยาเดี่ยวๆเลยนะคะหรือในผู้ป่วยบางรายเนี่ยก็อาจจะใช้ร่วมกับยาเคมีบำบัดเพื่อให้เสริมประสิทธิภาพไปร่วมกันนะคะ
ค่ะ อืม อ๋อ
แม้แต่การให้ร่วมกับฉายแสงก็มีเหมือนกันค่ะ
อ๋อค่ะ
นะคะอันนี้ก็คงจะแล้วแต่ขึ้นอยู่กับโรคของผู้ป่วยแล้วก็ระยะของโรคแล้วก็อาการของคนไข้ด้วยค่ะว่าจะเลือกวิธีที่เหมาะสมกับคนไข้แต่ละรายนะคะถ้าตามข้อมูลที่มีค่ะการตอบสนองเนี่ยไม่ขึ้นอยู่กับอายุของผู้ป่วยค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยที่อายุน้อยหรือผู้ป่วยที่อายุมากเนี่ยก็มีโอกาสตอบสนองต่อยาภูมิคุ้มกันบำบัดได้เช่นเดียวกันค่ะขึ้นอยู่กับชนิดของมะเร็งมากกว่าค่ะไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุข้อดีของตัวยาภูมิคุ้มกันบำบัดที่แตกต่างจากยาเคมีบำบัดนะคะก็คือปกติแล้วเนี่ยเราให้ยาเคมีบำบัดค่ะเคมีบำบัดเนี่ยจะไปทำลายเซลล์ที่แบ่งตัวเร็วก็คือเซลล์มะเร็งนะคะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ อา
ซึ่งนั่นหมายถึงว่าพอเราหยุดยาเนี่ย
อืม
ผลของยามันก็จะหมดไปใช่ไหมคะแต่ว่ายาภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยเหมือนเราไปปรับการทำงานของตัวเซลล์เม็ดเลือดขาวในร่างกาย ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่ากระบวนการที่เรากระตุ้นภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยสำเร็จแล้วก็ร่างกายของคนไข้เนี่ยเม็ดเลือดเนี่ยมีการจดจำว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งผิดปกติอะค่ะเซลล์เม็ดเลือดเนี้ยจะยังทำงานไปได้ตลอดหลังจากที่เราหยุดยานะคะดังนั้นเนี่ยในตามข้อมูลที่เขามีการศึกษาวิจัยนะคะก็คือพบว่าแม้แต่ในคนไข้ที่หยุดยาภูมิคุ้มกันบำบัดไปแล้วเนี่ยก็ยังได้ประโยชน์จากยาเพราะว่าเหมือนกับว่าเราเนี่ยฝึกเม็ดเลือดขาวในที่นี้ก็คือเหมือนทหารนะคะ
อืม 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 ให้รู้จัก ค่ะ
ให้มันเก่งให้มันทำงานได้ถึงแม้ว่าเราไม่ต้องให้ยากระตุ้นแล้วเนี่ยเขาก็ยังทำงานต่อไปได้อะค่ะแต่ว่าการศึกษาที่ติดตามไปยาวนานเนี่ยก็อาจจะเป็นในมะเร็งตัวของ มะเร็งเซลล์เม็ดสีเมลาโนมานะคะที่เป็นมะเร็งของผิวหนังซึ่งมีข้อมูลที่ติดตามคนไข้หลังจากการรักษาไป10
ผิวหนัง อ๋อ
ปีอะค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าคงไม่ใช่ทุกคนที่ตอบสนองได้ดีแต่ว่าในคนที่ตอบสนองเนี่ยก็คือโรคหายไปเลยอะค่ะ10ปีก็โรคไม่กลับมาก็มีอยู่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืม
อันนี้เนี่ยก็จริงๆก็ต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับเรื่องของการกลายพันธุ์ของตัวเซลล์นั้นๆด้วยค่ะ
ค่ะค่ะ
คือถ้าหากว่ามันเป็นระยะก่อนที่เป็นมะเร็งแต่ว่ามันมีหน้าตาของความผิดปกติเนี่ยก็น่าจะโดนทำลายไปด้วยกัน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากว่าการรักษาค่ะเราจะมุ่งเน้นไปตัวของเซลล์มะเร็งซะมากกว่านะคะไอ้พวกเซลล์ที่มันแบบก้ำๆกึ่งๆเนี่ยค่ะก็เลยอาจจะข้อมูลอาจจะน้อยหน่อยค่ะCAR
อ๋อ ค่ะ
T cell เนี่ยจะเป็นตัวย่อยของตัวภูมิคุ้มกันบำบัดอีกทีหนึ่งค่ะจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยมันจะมีหลายวิธีค่ะ
อ๋อเหรอคะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการใช้ยากลุ่มของแอนติบอดีนะคะก็จะเป็นยากลุ่มใหญ่ที่สุดที่เราจะใช้ในปัจจุบัน หรือจะเป็นการพัฒนาตัวเม็ดเลือดเอาออกมาจากร่างกายเลยแล้วก็ทำให้แข็งแรงขึ้นแล้วก็ใส่กลับเข้าไปไอ้กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มของ
อา
CAR T cell ซึ่งในปัจจุบันทางโรงพยาบาลมอ.ที่เป็นของทางฝั่งทีมมะเร็งโรคเลือดนะคะก็มีการพัฒนายา
อา ค่ะ
CAR T cell เช่นเดียวกันค่ะข้อมูลณปัจจุบันถ้าเป็นการรักษาเสริมที่เป็นหลังผ่าตัดก็จะประมาณ1ปีนะคะ
โอ
แต่ถ้าหาก้ว่าเป็นระยะที่เป็นโรคแพร่กระจายไปแล้วเนี่ยการรักษาจะให้ที่2ปีค่ะ
ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าราคาหลักก็คือหลักหลายหมื่นค่ะถึงแสน
อ๋อค่ะค่ะ
ราคายังค่อนข้างสูงเยอะอยู่ค่ะแต่ว่าก็
ค่ะ
อาจจะเป็นข่าวดีในเร็วๆนี้ที่ว่าเราอาจจะมียาตัวที่ให้เลือกมากขึ้นนะคะในอนาคตแล้วราคาอาจจะเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นในอนาคต แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยราคาก็ยังค่อนข้างสูงอยู่ค่ะแต่ก็ต้องตอบตรงๆนะคะว่าเป็นยาใหม่ซึ่งนั่นแปลว่าราคายาก็ค่อนข้างสูงนะคะแต่ก็ต้องบอกว่าในปัจจุบันนะคะก็ในบางสิทธิการรักษาเนี่ยก็เบิกยาบางตัวได้นะคะในบางโรคนะคะยกตัวอย่างเช่นในสิทธิ์ของข้าราชการนะคะในผู้ป่วยที่เป็นเซลล์มะเร็งชนิดเม็ดสีนะคะหรือว่า
อืม อืม
มะเร็งเซลล์ปอดนะคะที่มีการตรวจชิ้นเนื้อแล้วผ่านนะคะก็สามารถเบิกจ่ายยาตัวนี้ได้ตามสิทธิ์ค่ะ แต่ก็เนื่องจากว่าราคายาเนี่ยค่อนข้างสูงดังนั้นเนี่ยในกองทุนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกองทุนของสปสช.หรือว่าปกส.ตอนนี้ยังเบิกจ่ายไม่ได้นะคะ
อ๋อค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าในปัจจุบันมะเร็งเยอะขึ้นค่ะแต่ว่ามันก็สอดคล้องไปกับการที่ เขาเรียกอะไรนะคะสาธารณสุขเราดีขึ้นนะคะการดูแลสุขภาพในโรคอื่นเนี่ยดีขึ้นนะคะทำให้มีอายุยืนยาวเฉลี่ยมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พอเราเข้าสู่สังคมที่เป็นสังคมผู้สูงอายุค่ะก็เลยจะทำให้ผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยค่ะมีจำนวนเยอะขึ้นนะคะ
อืม
ประกอบไปกับการที่เรารักษาด้วย การรักษาที่มีประสิทธิภาพ มากขึ้นนะคะก็จะทำให้แม้แต่ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเองเนี่ยก็มีอายุยืนยาวมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยจำนวนผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยก็เลยเยอะขึ้นที่สำคัญที่สุดก็คงอย่างที่บอกไปนะคะก็คือเป็นการเรื่องของการป้องกันแล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ
อืม
เป็นการที่เราเนี่ย เขาเรียกอะไรนะคะตรวจเจอก่อนนะคะหรือว่าดูแลสุขภาพเพื่อไม่ให้เป็นเนี่ยก็น่าจะดีที่สุดนะคะ
อืม
ขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิรวดีสถิตเรืองศักดิ์ค่ะ หัวหน้าหน่วยมะเร็งคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และรายการแลบ้านแลเมืองนะคะสำหรับข้อมูลที่น่าสนใจอันเกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันบำบัดร่วมกำจัดมะเร็งที่เป็นอีกหนึ่งวิธีสำหรับการรักษาผู้ป่วยอีกทางหนึ่งค่ะ แต่หากเราย้อนดูนะคะจากสถิติของประเทศไทย 5 อันดับมะเร็งที่พบบ่อยในเพศชาย อันนี้เราแยกเป็นเพศไปเลยนะคะ ในเพศชายอันดับหนึ่งเลยก็คือมะเร็งตับและท่อน้ำดีเรียกได้ว่าเป็นมะเร็งที่พบบ่อยอันดับหนึ่งในเพศชาย และการตรวจพบมากกว่าเพศหญิงถึง 3 เท่าค่ะ ส่วนใหญ่จะตรวจพบในช่วงอายุ 30-70 ปี โดยสาเหตุหลักจากการได้รับเชื้อไวรัสตับอักเสบนะคะ หรือมีพยาธิใบไม้ตับ การดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำค่ะ หรือการได้รับสารพิษบางชนิดเป็นระยะเวลานานๆ การรับประทานยาบางประเภท รวมไปถึงปัจจัยสุดท้ายนั่นก็คือสารพันธุกรรมนั่นเอง ลำดับที่ 2 ก็คือมะเร็งปอดค่ะ เป็นมะเร็งที่พบได้มากในเพศชายเช่นเดียวกันจัดไว้ในอันดับที่ 2 และพบมากกว่าในเพศหญิงที่อยู่ในอันดับที่ 4 นะคะ มะเร็งปอดมีความรุนแรงค่ะ และมีอัตราการเสียชีวิตสูง หรือมากกว่า 60% ของผู้ป่วย และมักจะตรวจพบนะคะ เมื่อเซลล์มะเร็งแพร่กระจายเข้าสู่ระยะที่ 4 แล้วด้วยค่ะ ซึ่งอัตราการรอดนะคะ นั้นอยู่เพียงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง สาเหตุหลักของการเป็นมะเร็งปอดนั่นก็คือการสูบบุหรี่ หรือการได้รับควันบุหรี่อย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆหลายๆปีค่ะ ลำดับที่ 3 นั่นก็คือมะเร็งลำไส้และทวารหนักค่ะ เป็นมะเร็งที่พบบ่อยเป็นอันดับที่ 3 ในเพศชาย และอันดับที่ 3 ในเพศหญิงเช่นเดียวกัน มะเร็งชนิดนี้นะคะ สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศ ทุกวัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัยทำงาน ส่วนสาเหตุหลักของมะเร็งลำไส้ยังไม่ทราบแน่นอนค่ะ แต่ปัจจัยที่ก่อให้เกิดนะคะ หรือว่าความเสี่ยงที่ก่อให้เกิดนั่นก็คืออายุที่เพิ่มมากขึ้น พันธุกรรม เคยตรวจพบติ่งเนื้อนะคะ ในลำไส้ใหญ่ เคยมีประวัติลำไส้ใหญ่อักเสบเรื้อรัง สูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่ออกกำลังกาย โรคอ้วนค่ะ หรือมีน้ำหนักตัวเกินมาตรฐาน ชอบกินของมันๆนะคะ แล้วก็การไม่รับประทานผักและผลไม้นั่นเองลำดับที่ 4 คือมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะ พบได้เป็นอันดับที่ 4 ในเพศชาย โดยเฉพาะเพศชายที่อายุ 40 ปีขึ้นไป สาเหตุก็เกิดจากเซลล์ต่อมลูกหมากเจริญเติบโตผิดปกติ หรือเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ จนกลายเป็นเนื้อร้ายที่ไปอุดกั้นทางเดินท่อปัสสาวะ แถมเจ้าตัวเซลล์มะเร็งเหล่านี้นะคะ ยังสามารถแพร่กระจายไปยังอวัยวะข้างเคียงได้อีก ไม่ว่าจะเป็นกระดูก ตับ ปอดซึ่งอาจจะทำให้อวัยวะดังกล่าวนั้นนะคะ เกิดความเสียหาย แต่หากเรารู้เร็วรักษาเร็วค่ะ มะเร็งต่อมลูกหมากโอกาสในการรักษาให้หายก็ยิ่งมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ และลำดับที่ 5 ค่ะ มะเร็งต่อมน้ำเหลือง เกิดจากการเจริญเติบโตผิดปกติของต่อมน้ำเหลืองและความผิดปกติของเม็ดเลือดขาวค่ะโดยทั้งสองอย่างนะคะ เป็นเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเหมือนกัน สาเหตุณปัจจุบันยังไม่ทราบอย่างแน่ชัดนะคะ ว่าเกิดจากอะไร แต่อาจจะเกิดจากการกลายพันธุ์ของเม็ดเลือดขาว อย่างเช่น ภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง การใช้ยากดภูมิคุ้มกันค่ะ หรือว่าการได้รับเชื้อบางชนิดเป็นต้นนั่นเองในส่วนของเพศหญิง 5 ลำดับมะเร็งที่พบบ่อยนะคะ นั่นก็คืออันดับแรกเลย มะเร็งเต้านมนั่นเองมะเร็งเต้านมนะคะ จัดเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของผู้หญิงไทย ความเสี่ยงของโรคนี้จะเพิ่มขึ้นตามอายุค่ะ โดยเฉพาะเพศหญิงที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป ปัจจัยเสี่ยงนะคะ ที่ทำให้เกิดโรคได้นั่นก็คือพันธุกรรมค่ะ การได้รับฮอร์โมนเอสโตรเจนเป็นระยะเวลานานๆ การกลายพันธุ์ของ BRCA หรือว่าเคยมีประวัติการเป็นมะเร็งเต้านมมาก่อน น้ำหนักตัวที่มากเกินไปไม่ออกกำลังกาย การสูบบุหรี่และการดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำค่ะ อันดับที่ 2 มะเร็งปากมดลูก เป็นมะเร็งที่พบบ่อยเป็นอันดับที่ 2 ของผู้หญิงในประเทศไทย และสามารถเกิดขึ้นได้กับผู้หญิงทุกคนที่เคยมีเพศสัมพันธ์ และอีกกว่า 90% ค่ะ มาจากสาเหตุที่ได้รับเชื้อ HIV ที่เป็นไวรัสที่ติดต่อผ่านการมีเพศสัมพันธ์นั่นเองมะเร็งปากมดลูกนะคะ ยังสามารถเกิดจากปัจจัยอื่นๆได้อีก ไม่ว่าจะเป็นอายุที่เพิ่มมากขึ้น คนที่เปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ คนที่มีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อย รวมไปถึงคนที่มีลูกหลายคน คนที่สูบบุหรี่หรือว่าดื่มแอลกอฮอล์ หรือผู้ที่มีโรคบางชนิดไม่ว่าจะเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง หรือผู้ติดเชื้อ HIV นั่นเองค่ะ ลำดับที่ 3 ค่ะ มะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก จัดเป็นมะเร็งอันดับที่ 3 นะคะ ที่ตรวจพบได้มากที่สุดของเพศหญิงในไทย เช่นเดียวกับมะเร็งอันดับที่ 3 ของผู้ชายด้วยค่ะ และลำดับที่ 4 มะเร็งปอด ก็ยังเป็นอันดับเดียวกันกับทางเพศชาย ก็ตรวจพบได้มากที่สุดของหญิงไทยเช่นเดียวกันค่ะ และลำดับที่ 5 มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก จัดเป็นอันดับที่ 5 นะคะ ที่ตรวจพบได้มากที่สุดของหญิงไทย สาเหตุยังไม่แน่ชัดเช่นเดียวกัน แต่มักจะเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนในเพศหญิงดังนั้น ผู้ที่มีบุตรน้อยหรือผู้ที่ไม่เคยมีบุตร และผู้ที่มีประจำเดือนไม่ปกติ แม้ว่าจะเป็นวัยหมดประจำเดือนแล้วก็ตาม ภาวะของฮอร์โมนที่ไม่คงที่อย่างเช่นประจำเดือนมาขาดขาดหายหายมาไม่ปกติ หรือผู้ป่วยโรคเบาหวาน หรือผู้ที่มีน้ำหนักตัวมาก จะเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกได้มากกว่าคนปกติค่ะ เรื่องของมะเร็งเป็นเรื่องของโรคที่เกิดจากความผิดปกติของเซลล์ มีหลายชนิด มีหลายสาเหตุ การรักษาก็ต้องอาศัยวิธีการผสมผสานนะคะ แล้วก็วิธีที่เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละราย แต่ปัจจุบันนี้นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ความก้าวหน้าทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาด้วยวิธีการต่างๆ นานาการรักษาแบบมุ่งเป้า หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องภูมิคุ้มกันบำบัดอย่างที่อาจารย์หมอได้คุยกันไปในรายการเมื่อสักครู่นี้ทำให้นะคะเป็นทางเลือกหนึ่ง แล้วก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ทำให้ผู้ป่วยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
PSUIC มาเล่าเข้าใจง่ายหลายกระแส